ขอหนูใหญ่ได้ไหม
เดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกให้มันได้ก่อนจึ๊ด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 
พังนี่ซื้อใหม่เลยนะ
เว้ย
อ้าว
พาลูกหนีพ่อเที่ยว
ตอนนี้
ของหนู
อ้าว เราอยู่ที่มิวเซียมสยาม ตรงสนามชัย ตรงสนามหลวง เรามาเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกมากันสามคน ครั้งนี้ก็สามคน แต่ไม่มีเจ้าตัวโต ครั้งนี้ได้นี่ด้วย ถอดรหัสไทยเข้าไปดูกันว่าปีนี้มีอะไรใหม่มั่ง
มีอันนี้มาให้อ่ะ
มีอันนี้มาให้ ไป เข้าไปดูข้างในกัน
ไว้ถ่ายรูปลงสตอรี่ดีกว่า
โอ้ย เราต้องเริ่มจากชั้นสามแล้วค่อยเดินลงมาเรื่อยๆ คราวที่แล้วก็เริ่มจากชั้นสามนะ ถ้าจำไม่ผิด ไป ไปดูข้างในกัน อะไรนะ เขามีแผนที่ให้ไง เราเสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเขาไม่คิดหนูเพราะหนูยังเด็กไง อาจจะมีแผนที่บอกว่าวันนี้ที่เรามาชมมีนิทรรศการอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เขาให้อันนี้ไง
มืดตึ๊ดเลย
ไม่สแกนดีกว่า
ขณะนี้เรากำลังยืนสงสัยอยู่ว่าของจริงหรือของปลอม อ่ะไม่สแกนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> งั้นเราไปดูลิ้นชักอื่นก็ได้ ถอดรหัสไทย อันนี้เป็นอะไรอะโฆษณา รถกระบะโตโยต้า โอ้ เก่ามาก
เขาเดินไปฉี่แป๊บนึง
ห้องแรกเข้ามาจะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยและวัฒนธรรมไทย ถอดรหัสไทย อ๋อ ห้องถอดรหัสไทย นี่ไง
เขามีให้สแกนด้วย
สแกนปุ๊บขึ้นมาก็จะเป็น นี่ไง
โอ้
มองไม่เห็น
<laughs> ค่ะ ทำไมหนูไม่เอาลิ้นชักเล็กๆเรา <laughs> เนี่ย
อ๋อข้างบนก็ต้องมี
ดูไปแล้ว
อ๋อ ดูไปแล้ว
ข้างบนก็มี
นี่ไง เอาลิ้นชักเล็กๆ นี่เราสามารถสแกนตรงนี้เพื่อดูข้อมูลได้ เรายังอยู่ในห้องถอดรหัสไทย เพลงหน้าที่ของเด็ก เอ๊ะ หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น เครื่องราชกกุธภัณฑ์ พระอภัยมณี ห้องต่อไปคือไทยอลังการ อ๋อ ว้าว <laughs> อ๋อ เครื่องแต่งกาย อันนี้เราลงมาชั้นสอง อันนี้เขาให้เหมือนกับให้เลือกชุดแล้วก็ใส่แล้วก็เนี่ยค่ะ
ไปถ่าย
ถ่ายเขาถ่าย ไม่รู้มีค่าใช้จ่ายเปล่า แต่ว่าชาวต่างชาติเพียบเลย อย่างว่าได้โอกาส
ก็ต้องเอาสักหน่อย
ไม่น่าจะเสียค่าใช้จ่ายนะ ตอนนี้เราเข้ามาอีกห้องแล้วของชั้นสอง ห้องนี้คือห้องไทยประเพณี อันนี้เป็น นี่เขาจะเป็นให้เป็นกล่องต่างๆ แล้วให้ดูว่า ประเพณีของไทยมีอะไรบ้าง นี่ไงอย่างปีใหม่ ปีใหม่ก็มีซื้อการ์ดให้ ซื้อของขวัญให้ นี่ไง ถ้าเป็นสงกรานต์ก็นี่ เล่นน้ำ มีขัน มีปืน ไม่เป็นไร อ๋อ มันคือเอกสารอธิบายเนาะว่าเคารพ นี่ไง เคารพผู้ใหญ่คืออะไร นี่ไง อ๋อ จะเป็นการ์ดเกม อ๋อ เป็นการ์ดให้เล่น การเคารพผู้ใหญ่ไม่ใช่แค่การไหว้นะ การไหว้ อันนี้สงกรานต์ ไม่เป็นไร เคารพผู้ใหญ่ อ๋อ ก็จะเหมือนเหมือนกันเนาะ นี่เทศกาลวาเลนไทน์ไทยเหรอ ลอยกระทง ไปดูอีกห้องหนึ่งกัน ตอนนี้เข้ามาอีกห้องหนึ่งแล้ว แต่ยังอยู่ชั้นสอง ห้องไทยเชื่อ จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อทั้งหลายของคนไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ นี่ไงปลัดขิก สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เมตตามหานิยม มีเสียงเซียมซีด้วยนะ เผื่อใครสนใจ ยกช้างเสี่ยงทาย นี่ นี่ไงมีให้เล่นได้จริงๆด้วย คำทำนายของเซียมซี นี่ไง เผื่อใครสนใจจะเล่น นี่ ได้ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม อันนั้นเล็กไป ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ความดีเป็นสีสุข ถึงใครต้องเจ็บยา ไข้ได้ทุกข์ คงเป็นสุขทั้งเดือนไม่เคลื่อน ไม่เคลื่อนคลาย ทั้งจะมีลาภด้วยอย่าง งวยงง สมประสงค์แสนสมอารมณ์หมายไปทางไกลจะได้ตามความสบาย แม้นถามหมายใดๆ คงได้การ ถามคนเจ็บว่าหายสบายจิต แม้นถามคิดเรื่องความที่ตามศาล คงชนะเป็นแท้แน่แก่การ เกษมศานต์แสนสมอารมณ์ปอง ถามหาลาภก็ดีเป็นที่ยิ่ง สิ้นทุกสิ่งดีพร้อมไม่หม่นหมอง เหมือนโคสุมบุปผามณฑาทอง ใบทำนองนี้ว่าดีเอ่ย อันนี้เป็นกล่องให้ดูไทยอินเตอร์ อันนี้เป็นไทยสนอง ส่วนอันนี้เป็นไทยเสมอเสนอ คือ เห็นภาพไหมเนี่ย อ่ะ ปิดก่อน นี่ นี่ เห็นยัง
มี
มีกล่องให้เหยียบด้วย เผื่อใครยืนไม่ถึง นี่
ที่เป็น คัน
ไทยเสนอ ไทยสนอง
นี่แหละนี่แหละ
ทำไรอ่ะ
ก็จะได้รู้แบบนี้
อ๋อ
ก็ถูกกันเลย หนูถ่ายไม่หมด
อ๋อ นี่ พระปาง พระปางวัดอรุณ อัษฎามหาเจดีย์ อ๋อ พระปางวัดชัย
แบบนี้อันเนี้ย
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอแล้วก็
ไหนทำสิ
มันจะแบบมันจะที่หนูทำมันจะแบบแบบ มันจะค่อยๆเห็นรูป
อ๋อ เหมือนภาพยนตร์
คุด อย่าเร็วเกินหรอก
<laughs> นี่แหละ เล่นให้เป็นจริง นิทรรศการหมุนเวียน เข้าไปดูข้างในกัน อ๋อ ลูกโยนลูกแก้ว แล้วก็กิน อ้าว ห้ามกด นี่ นี่ เล่นเป็นเปล่า ดินน้ำมัน นี่ไง หนูต้องเป่าลูกกลมๆ ลูกกลมๆอยู่ตรงโน้น นั่นน่ะ หนูก็เป่า เป่า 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 จนครบหนึ่งรอบอ่ะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวโยนลูกแก้วไหม เปิดเทอมใหม่ของเล่นใหม่ โดนแล้วเหรอ
ตอน
ทำไมโดนเร็วจัง
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
ต้องกดลงไป
ก็กดแล้วไง
มันน่าจะเสีย
โอ้ย ไม่เสีย โดนดี ลูกดีดให้โดน หนูต้องดีดอะ ดีดเป็นเปล่า
ดีดยังไงยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวให้เอสดีดให้ดู
อย่างเงี้ยเหรอ
ดีดยังไง
ใกล้ๆหลุมนั่นจุด
อ๋อ วางไว้ วางไว้ ดีดแล้วก็วางไว้
ไม่ไป อันนี้มันโยนนี่นะ
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้
ปิ้ว
ลองเล่นไหม ไม่อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังทำการแลกเหรียญเพื่อจะ
มันเป็นเหรียญใหม่หมดเลยอ่ะแม่
ใหม่
ทำ
ใหม่กิฟอ่ะ
เหรียญที่ระลึก
เหรียญใหม่กิฟอ่ะ
ตอนนั้นเรามามีตู้เดียวเนาะ ตอนนี้มีหนึ่งสองสาม
แม่เหรียญใหม่กิฟเลยอ่ะ
สี่อยู่ตรงโน้น
เหรียญใหม่กิฟเลยอ่ะ
เหรียญใหม่กริป เอาอันนี้ นี่ เขามีตัวอย่างเหรียญให้ดูด้วยแล้วเราก็ อ๋อ กดกดเร็วเร็วกด นี่ก็กดเร็วเกิน เมื่อกี้เราทำแล้ว
แต่นี้แม่อยากได้ไง
ใช่ คราวที่แล้วเราก็ทำแล้ว เราไปไหนเราก็ไม่รู้ แวบมาแล้วเนี่ย
กำลังปั๊มลายแป๊บหนึ่ง
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว
เหรียญที่เหลือเก็บนะ ร้อนๆนะ
โอ้
เนี่ยพ่อเอทำให้มันตรงอ่ะงออยู่แล้ว
จับโฟ จับโฟกัสไม่ได้ จับระยะไม่ได้อีก อืม นี่แหละที่เราจะบอกเอส อืม
เหรียญที่เหลือเก็บได้ไหม
จิ้ม
ไม่ต้องแล้วค่ะ เราเอาเหรียญอันนั้นมา
นี่ไง นี่ไง
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เห็นไหม
นี่แม่เอานี้ไหม
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
แม่เอานี้ไหม
พ่อกูชื่อแม่กูชื่อ ขอพลังจงสถิตกับท่าน มีหลายลาย มีหลายตู้ ตอนนี้มีสี่ตู้แล้ว ไปแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม มิวเซียมสยาม ถนนสนามชัย บาย
เดี๋ยวจะจะไปเจาะ